ผีป่า ผีบ้าน เดือนหกฝนก็ตกใหม่ๆ สมหมายกับสาวสี ตกลงปลงใจแต่งงานกันอยู่กินนำกัน หลังจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็ไปอยู่บ้านสวน เฝ้าสวนมีที่เอาเจาะพ่อแม่แบ่งมูลมั่งให้ ก็มีทางไปอยู่สองคนผัวเมีย สนุกสุขสบายเสียจังกะได้บ่ต้องหัวซาผู้ใด <laughs> สาวสีก็เป็นคนขยันเด้ ค่ำมาแลงมาเฮ็ดกับข้าวสู่ผัวกิน กับแมวตัวหนึ่ง ตามประสาผัวเมียเขาไม่ปามันนั่นล่ะพี่น้องเอ๋ย ไอ้พ่อใหญ่ <laughs> กินข้าวแล้วก็บ่มีเวียกหยังละก็หยอกกันเล่นกัน สะอุกสะอุยหัวเราะต่อกระซิบอุ้ยจะมันมีความสุขกัน บักสมหมายเว้ยบักสมหมายกับสาวสี <laughs> ในคืนหนึ่ง ผีป่าสองคน ก็ได้มาย่างเที่ยวเล่น ก็อยากมาเที่ยวเล่นเนาะตั้งแต่พระยังเที่ยว ผีป่าก็ออกจากป่าจากวัด มาหาเที่ยวเล่นหมาก็หอนนำทางน่ะ <laughs> หมาก็ได้ ย่างไปย่างมา อ้อมไปอ้อมมาโอ้ยฝนสิตกโอ้ยแล่นแล่นแล่นบ่ข้าวโอ้ยแล่นมามาพ้อหน้าบ้าน บ้านอยู่ในสวน เอ้า ผีบ้านต้น เว้ยแวะไปถามเขากันนะว่าอยู่ดีสบายอยู่บ่ขึ้นมายืนอยู่หน้าบ้านผู้เดียวจังซั่นโอ้ ไปใส่หม้อล่ะโอ้ พวกสูไปใส่หม้อแม่นั่งเล่นกินน้ำกินในกันตี้ล่ะ โอ้ เออฝนตกสนละหายางเล่นสนุก หมาไม่เหยียบห้อยอะนอนมาหลับนะ หาเลาะไปสละหาแต่มีผู้สาวแถวนี้ แถวนี้บ่มีผู้สาวเด้อล่ะมีแต่ผัวเมียเขาอยู่นำกันนั่นละมานั่งเล่นซะก่อนสิฟ้าวไปหยังเดี๋ยวนี้ ข้อยก็บ่มีหมู่คือกันนั่นละ
ไอ้สมหมายจะหนีไปไหน
ฮะ
ถ้าแน่จริงก็จับไอ้ให้ได้เลย
เสียงหยัง
สี
เสียงหยังข้างใน ทั้งเสียงหัวทั้งเสียงไห้ เขาบ่ได้ไห้เขาหยอกกัน ให้บ้านเจ้าติเป็นซั่น เขาหยอกกันเขาไม่ปามันพวกเจ้าบ่ฮู้จักติ บ่แล้ว
ไอ้สมหมาย อย่าจับทางนั้นสิจ้ายสีจักกะจีนะ
อ้ายอยากจับทุกตรงเลย <laughs> เรามาเล่นจ้ำจี้มะเขือพวงกันเถอะสี
กูอยู่นี่มาโดนแล้วกูกินแล้วละ กูจักหมดบักไม้ กับสาวสี มันเขาก็แต่งงานกันปล่อยเขาเลยไม่อย่าไปกวนเขา
เสียงแต่มวนแต่เฮาไปเบิ่งจะเข้าบ่
เอามันจะเบิ่งอีหลีก็สิพาไป ไปหายตัวปึ๊บ
เอา บ้านข้างนอกคืองามแต่บัดหลังคาคือบ่ทันแล้วอยู่
เขาก็เฮ็ดเฮียนใหม่ พวกเจ้าก็ได้เนาะ มองคอยนั่งจอเบิ่งประจำตัวนี่
เอาเขาบ่ว่าติ
เอาซัวแท้หายตัวได้ไหมเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อย่าบอกแฮะ
เอาเขาเฮ็ดอิหยังกัน คือเฮ็ดวุบมาบมาบอยู่จังซั่น
โอ้ยเขาผลิตลูกตัวนี้
ผลิตลูก
ใกล้แล้วฮ่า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 สีใกล้แล้ว
ล้นปานใดจังได้ลูกล่ะ
9 เดือนพู้นแล้ว
ฮ่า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 เสียวเสียวเสียว
เอ้า
หากไกลแล้วคือกัน
คันว่า 9 เดือน
ฮ่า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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นหยังคือพากันเฮ็ดฟ้าวเฮ็ดฟังแท้
โอ้ยต้องว่า9 เดือนพุ่นฟ้าวโพด
นายคนละพังนาย
เอ้ามันก็แม่นความมึงอีหลีตัวละบักเฒ่า